วาสนาดี คู่รักหมื่นล้านลาเมืองไทยอุ้มลูกเช็คอินออสเตรเลีย เป็นคู่รักที่หลายคนลงความเห็นว่าสวยหล่อเหมาะสมกันดั่งกิ่งทองใบหยกจริงๆสำหรับกรณรงค์เดชและ ริต้าศรีริต้าจนตอนนี้ทั้งคู่แต่งงานมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนแล้วนั่นก็คือน้องกวินซึ่งแฟนๆหลายคนก็ลุ้นก็เชียร์กันเมื่อไหร่ทายาทหมื่นล้านอีกคนจะมาสักที ล่าสุดคู่รักริต้ากรพาน้องกวินบินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย พร้อมอวดภาพวิวสวยๆภาพคู่สุดสวีทและภาพครอบครัวแสนอบอุ่นในอินสตาแกรมรัวๆ แฟนคลับเห็นแล้วก็จะยิ้มตามไม่ได้ทริปนี้มาลุ้นกันว่าจะได้ทายาทหมื่นล้านคนที่สองกลับมาฝากบ้านณรงค์เดชด้วยหรือเปล่านะ